เข้มมุกน่ารักชอบภาพนี้ที่สุดเลยค่ะ เข้มบอกว่าก้าวข้ามผ่านความกลัว แล้วเจอแต่สิ่งสวยงาม แฟนๆต่างแห่ชื่นชมความเก่งของหนุ่มเข้มหัสวีร์บอก เข้มเก่งมากครับ หลังล่าสุดอินสตาแกรมของเจ้าตัวอัปเดตภาพบรรยากาศ ร่วมฉลองปาร์ตี้กับทีมซีรีส์ที่ไปถ่ายทำที่สิงคโปร์ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานสุดปลื้มมากๆของพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์ กับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่ลงประกบคู่กับนางเอกคู่ขวัญบัดดี้คู่ใจ มุกดานรินทร์รักษ์ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินสตาแกรมของพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์ ได้ออกมาอัปเดตเสร็จภาพรัวๆ แต่ชอบตรงความน่ารักที่ถ่ายคู่กับมุกดานรินทร์รักษ์ คือน่ารักไม่ไหว พร้อมออกมาอัปเดตทาง ไอ จี Story กับบรรยากาศถ่ายภาพกับทีมงานซีรีส์ทั้งไทยและสิงคโปร์ โดยอินสตาแกรมของเข้มหัสวีร์ลงแคปชั่นระบุว่า กล้ายอมรับความกลัว แล้วจะเจอสิ่งสวยงามพร้อมติดแฮชแท็ก มันสวยงามมาก Thank you for everything เรียกว่าหลังจากเข้มเผยโพสต์ดังกล่าวออกไป ทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแห่คอมเมนต์กันรัวๆ ชื่นชม พระเอกหล่อเข้มหัสวีร์กันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ รอติดตามผลงานของเข้มมุกดากันได้ มีแพลนออกอากาศธันวาคมปีนี้จ้า เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีนะคะ แต่ใดๆคือ ภาพที่เข้มถ่ายติดกับมุกดานั้นคือน่ารักไม่ไหวค่ะคู่นี้ ส่งต่อความน่ารักมาฝากค่ะ